สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยรอบ ที แคส หนึ่ง เริ่มรับสมัครตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป ผ่านระบบสถาบันที่เว็บไซต์ admission dot reg dot kmitl dot ac dot th และสามารถติดตามข้อมูลการรับสมัครได้ที่ Facebook admission dot kmitl โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร เปิดคลินิกและศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง เช่น ศูนย์ส่องกล้องและโรคทางเดินอาหาร ศูนย์สมองและโรคปวดศีรษะ คลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟู คลินิกจิตเวช และคลินิกศัลยกรรมทั่วไป สำหรับขั้นตอนการพบแพทย์ ผู้ป่วยจะต้องพบแพทย์ทั่วไป เพื่อวินิจฉัยอาการเบื้องต้น ก่อนส่งไปพบแพทย์เฉพาะทาง ทั้งนี้สามารถสอบถามตารางแพทย์เพื่อนัดหมาย หรือสอบถามเพิ่มเติมได้โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง และ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สำนักงานบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมพระจอมเกล้าลาดกระบัง หรือ คริส เปิดใช้ระบบ One KRIS ที่จะช่วยยกระดับการให้บริการ และการจัดการงานวิจัยและนวัตกรรมของสจล.โดยเริ่มที่งานด้านทรัพย์สินทางปัญญา สะดวกครบจบในระบบเดียว เพื่อให้การจัดการข้อมูลสิทธิในผลงานวิจัยและนวัตกรรมมีมาตรฐาน โปร่งใส ตรวจสอบ ติดตาม แจ้งเตือนได้ เชื่อมโยงกับทุกระบบของสถาบัน เพิ่มความมั่นใจในการจัดการข้อมูลวิจัยและนวัตกรรม สนับสนุนการสร้างสรรค์ผลงาน และพร้อมต่อยอดงานวิจัยในอนาคต ผู้ใช้สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อล็อกอินเข้าใช้งานระบบ One KRIS ได้ โดยใช้ชื่ออีเมลและพาสเวิร์ดของสถาบัน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด สอง ห้า ห้า สี่ สอง ศูนย์ งานทุนการศึกษาสจล.ประชาสัมพันธ์ทุนภายนอก ทุนการศึกษามูลนิธิชินโชไก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณสมบัติผู้สมัคร คือเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง รหัส หกแปด มีผลการเรียนดี ขาดแคลนทุนทรัพย์ และมีความประพฤติดี สามารถสมัครได้ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดใบสมัคร และส่งใบสมัครได้ที่ งานกิจการนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ห้อง เอช เอ็ม สองศูนย์สี่ ชั้น สอง อาคาร เอช เอ็ม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า แป ดสามศูนย์หนึ่ง ต่อ สองศูนย์สอง วิทยาลัยการจัดการนวัตกรรมและอุตสาหกรรมสจล เปิดรับสมัครนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ประจำภาคการศึกษาที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับปริญญาเอก หลักสูตร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาการจัดการนวัตกรรมและอุตสาหกรรม และระดับปริญญาโท หลักสูตรการจัดการมหาบัณฑิต สาขาการจัดการนวัตกรรมและอุตสาหกรรม เรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดการรับสมัครได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถาบันโคเซนแห่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือโคเซน เค เอ็ม ไอ ที แอล จัดพิธีสำเร็จการศึกษาของนักศึกษารุ่นที่ สอง โดยในโอกาสนี้ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์คมสันมาลีศรี อธิการบดี สถาบันโคเซนแห่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พร้อมด้วย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐวุฒิเดไปวา รักษาการแทนคณบดีสถาบันโคเซนแห่งสจล นางคาวามุระมากิ ผู้อำนวยการสำนักข่าวสารญี่ปุ่น สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย นายชุนสึเกะ ซาคุโดะ หัวหน้าผู้แทนองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น หรือไจก้า ประเทศไทย และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โกศลเพชรสุวรรณ กรรมการสภาสถาบันและที่ปรึกษาสถาบันโคเซนแห่งสจล ร่วมพิธี และได้รับเกียรติจากคุณวราพรรุ่งตระการ รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มอบอนุปริญญาบัตรแก่นักศึกษา โดยในปีการศึกษานี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากโครงการไทยโคเซนทั้งหมด ยี่สิบ คน ซึ่งน้องๆมีศักยภาพของนักศึกษาไทยโคเซนในการเติบโตเป็นวิศวกรที่พร้อมสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับอุตสาหกรรม โครงการไทยโคเซนเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้ความร่วมมือของรัฐบาลญี่ปุ่นและไทย โดยเป็นหลักสูตรการศึกษาแบบบูรณาการระยะ ห้า ปี ที่นักศึกษาจะได้ศึกษาเรียนรู้ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เช่นเดียวกับสถาบันโคเซนของประเทศญี่ปุ่น